ครับผมสวัสดีสวัสดีตอนค่ำๆนะครับ มาต่อกันอีกคลิปพี่น้องเอ้ย นี่หน้างานเจ็ดพันเฮา เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ เงินก็ได้แล้วครับ หวานใจไหมจ๊ะ <laughs> ลงงานสี่โมงเช้าครับเบิ้ลน้ำมันพ่อพันบุ ที่บางคนก็ว่าต่อจากคลิปว่าพ่นออกนะครับงานเดียวกันดินี่มือเดียวกัน แล้วล่ะครับ กุ๊กใหม่ผมสิแถมให้พอแล้วอีกสองต้นครับค่าพอแล้วเว้าง่าย เฮ็ดดีอยู่บ่ครับ <laughs> เจ็ดพันพี่น้อง ผู้บางคนเพิ่นเห็นเพิ่นก็ว่าโอ้ยคือรับถูกแต่ครับจังซั่นจังซี่นะครับมันบ่แม่นนะพี่น้อง ถ้าผมไปว่าหมื่นหนึ่ง ก็สิบ่อยากอายเงินพอแล้วบ่พี่น้อง แต่แมคโครจกดินใส่ดำมันก็บ่ได้เด้ครับมื้อละหมื่น <laughs> ครับกะ บ่เอาเปรียบผู้จ้างครับบ่เอาเปรียบผู้จัดครับผม เพิ่นอยู่ได้ผมอยู่ได้นะครับ นี่ ต้นอยู่ท้ายรถนี่เสียวลงครับกับต้นคูนั่นครับ เบิดน้ำมันพันหนึ่งครับก็บ่ทันหักค่าสึกหรอก็สิเหลืออยู่หกพันบ่พี่น้อง เพราะว่าผมก็บ่ได้จ้างคนขับนะครับขับเอง เหลือหกพันสี่มื้อก็หกหมื่นครับ สามสี่มื้อก็ แสนแสนแปดครับ <laughs> ถ้าเหลือมื้อละซ้ำนี่นะครับผม มันก็บ่เหลือ ไปซุมื้อดอกพี่น้องมันก็มื้อได้มื้อบ่ล่ะครับ ตามตามธรรมดางานตัวนี้นี่ หกพันผมก็เฮ็ดได้พี่น้อง เพราะว่าที่ผมฮ้องเจ็ดพันนี่ คือผมฮ้องเพื่อต่อนะครับผมก็เฉลี่ยใส่ ผมก็ เฮ็ดมื้อละหกพันล่ะพี่น้องแปด ชั่วโมงละแปดร้อยครับแปดชั่วโมงนี่หกพันสี่ครับถ้าตีเหมาผมก็ตีไปมื้อละหกพันนะครับ ที่ผมเสนอไปเจ็ดพันนี่คือผมเพื่อต่อพันหนึ่งครับ บาดนี้พอเราบ่ต่อบาดนี่ ผมก็เลยสิแถมต้นนี้ให้กับต้นอยู่ท้ายรถครับ ค่าละเว้าง่าย ต้นนี้ก็บ่เพิ่นบ่ได้บอกเอาออกเด้พี่น้องกกบกนะครับ แต่ว่าผมบ่ได้ถ่ายครับ บางเทื่อมันเมื่อยมันอันนี้ก็บ่มีอารมณ์ถ่ายนะครับ <laughs> นี่ครับตัวนี้กกบกกกบกแห้งครับ ตอเตอนี่ครับ ถ้าอยากเอาใจลูกค้านี่ แม่นเพิ่นบ่บอกเห็นก็ตามบอกโลดพี่น้องเอ้ย กกไม้ประมาณสิบกว่าต้นครับ โพูนเรียบร้อยโพูน นี่กกบก เอาออกให้ครับ นี่มังกันเถอะเป็นเดือเตือแล้วครับผม บรรยากาศใกล้สิค่ำ โอ้เมื่อย เมื่อยแอ้แล่เลย โรงงานวัง โอ้พาย่างไปกินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย รถกับกระติกน้ำก็อยู่คนละทีบ บ่ได้พามา เฮ็ดงานดอกครับคลิปนี้พามาเบิ่ง บางคนก็อยู่ในโทรศัพท์มันก็อาจสิใหญ่นะครับคันแท้สามคันนะครับ กระโพนหน่วยหนึ่งครับ กกไม้ก็ จักต้นประมาณสิบกว่าต้นนี่พี่น้อง กกไม้ก็กกกุงน้อยดอกครับ นี่ครับ เป็นไร่มันครับบ่ได้เฮ็ดละเอียดเฮ็ดหยาบๆนะครับผม เกลี่ยสะลงซื่อๆนะครับ เรียบร้อยมื้อเดียวเจ็ดพันหวานเจี๊ยบ คันได้แบบนี้ซุมื้อในงวดรถนั้นเฮ็ดงานเดือนกว่าก็ได้ล่ะครับ <laughs> มื้อหมานมื้อบ่พี่น้องมื้อละสี่ห้าหกพันนี่แหละครับ ถ้าโดยปกติทั่วไปก็มื้อละห้าหกพันนะครับผม งานยามแล้งมันก็จะบ่คืองานยามฝนตกฝนเร่งนะครับฝนตกฝนลง งานไร่งานหยังช่วงนั้นก็ ก็ได้อีหลีอยู่ครับมื้อละหมื่นกว่าบาทก็ได้อยู่ มันก็แล้วแต่หน้างานนะครับงานเราหลายบ่ลูกค้าเราหลาย ฐานลูกค้าค้าเรากว้าง งานก็หลายคันเราเคี่ยวเอาได้มันก็ได้เงินนะครับ ตัวเลขตัวเลขปีหนึ่งก็หลายบาทอยู่ครับแต่ว่าบ่เว้าสู่ฟังดอกเดี๋ยวสิว่าผมคุยอีก <laughs> เอาส่ำนี่ล่ะครับ <laughs> เอาส่ำให้รู้ก็พอเดี๋ยวก็สิว่าผม จั่งซั้นจั่งซี้อีก เอาเอาเป็นบ่บอกเป็นตัวเลขดอกครับ <laughs> เดี๋ยวก็สิบ่เชื่อกันอีก <laughs> โอ้กินน้ำตาลสดก่อนพี่น้อง ติกน้ำก็มุมๆ เฮ็ดงานมานี่สองปีเนี่ยครับคันแม่นว่าบ่เอาเงินไปใช้แนวอื่นนั่นเบิดงวดแล้วครับ <laughs> แปดแปดคันนี่ ส่ำว่าได้รถฟรีล่ะครับ <laughs> อืม ตัวนี้เว้าความจริงเลยพี่น้อง แต่ว่าหั้นบ่ทันเบิดดอกครับ <laughs> ยังหลายคือเก่าอยู่ <laughs> หนี้ผมก็หลาย อ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยครับ นะสิพาโอ้ยถ่ายบ่ได้ดอกพี่น้องมัน ลางเทื่อก็ได้หางตำนะครับมันบ่ได้เอาใบมีดตำ สิแถมกกไม้ให้พ่อเลาก่อนครับค่าเลาเว้าง่าย บาทเดียวเลาก็บ่ต่อผมมักคนแนวนี้พี่น้อง เพิ่นบ่ต่อผมก็แถมให้คือกันครับ <laughs> นี่ครับกกกุงน้อยมัน ก็สิไถยกล่องง่ายนะครับประธาน นี่ มือเดียว มือเดียวเจ็ดพัน ฮะมองมันมองบอขอให้มันหมานแบบนี้ตลอดไปนะครับ ได้มือละเจ็ดพันซุมือ เดือนหนึ่งก็สองแสนเอ็ดพุ่นเด้เนาะพี่น้องเอ้ย แม่นบ่ล่ะครับ สิบ สิบมื้อก็เจ็ดหมื่นเนาะสามมื้อก็ แสนสี่ มันก็บ่ได้ปานนั้นนะครับ <laughs> มือมือหมานก็จังหมานมือบ่หมานก็สี่ห้าพันก็มีครับ แล้วแต่ เฮาเหมาได้บ่ได้นะครับ <coughs> โดยรวมก็มื้อละห้าหกพันนี่แหละครับผม พอได้แก้ หักค่าน้ำมันออกแล้วก็เหลือมื้อละสามสี่พันนะครับ ก็ดีกว่าอาชีพแนวอื่นอยู่พี่น้องผมว่า ถ้ามีงานเด้ล่ะ ถ้าบ่มีงานก็จ้ออังจังคือกันล่ะครับ เพราะว่าค่างวด ค่างวดก็ปีละสองแสนกว่านะครับ ถามว่า ออกมารับจ้างนี่ คุ้มคุ้มค่างวดบ่ครับคุ้มครับ คันมีงาน <laughs> ถ้าบ่มีงานนี่ก็ จ้ออังจังคือกันล่ะครับ มันก็แล้วแต่พื้นที่ครับถ้า พื้นที่ รถใหญ่บ่หลายมันก็พอออกอยู่ครับ ตัวนี้กับเจ้าของมีพื้นฐานนะครับ แต่ว่า ถ้ามาเฮ็ดใหม่นี่ ไปยากครับซุมื้อนี้รถมันก็หลายคู่แข่งก็หลายบ่แม่นว่ามีแต่เรานะครับ ก็บ่แม่นว่าผมแพงผมอิหยังเดะครับ ถ้ามีนาหลายก็พอออกครับ <laughs> มีนาจักห้าหกสิบไร่นี่สบายครับ เฮ็ดมันแหน่โอ้ยมันก็บ่เป็นราคาดอกพี่น้อง ปลูกมันจักยี่สิบไร่ครับปลูกข้าวจักสี่สี่สิบไร่ เฮ็ดงานแหน่ ขายข้าวขายมันใส่ก็พอไปได้ครับ ถ้าแนวแนมจั่งซั้นครับ เพื่อเราบ่มีงานครับ ถ้าเรามีเงินนอนถุงก็ ก็ดีไปคือกันครับผม อ่า โอ้ยชื่นใจ น้ำตาลสด อ่า ไปพี่น้องเดี๋ยวสิแถมกกไม้เพิ่นสองต้นครับผมจังสิอวยออกเมื่อนะครับประธาน นะครับ ถ้ามาส่งงานนะครับ เจ็ดพันครับงานเจ็ดพันซวยมือเดียว แก้ว เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าครับสวัสดีครับ